กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานพุทธค่ะนี่อยู่ทำอะไรอยู่คะนี่ มีคนจะเปิดคลิปแต่ว่าไม่ยอมพูดค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสะพานพุทธกันว่า มันมีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาดูพลุกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเราจะดูอะไรนะคะ เพื่อนชื่ออะไรคะเพื่อน ครับเหรออันนั้นน้องชายลูก เนี่ยค่ะอันนี้นะคะสะพานพุทธนะจ๊ะนะจ๊ะ หนูเอา bubble มายิงให้น้องเล่นเร็ว นี่ไงครับตื่นแล้วหลานชายสุดที่รักของป้า ตื่นเฮ้ยนี่พี่สาวสุดสวยนั่นนะนั่นนะ นู่นนี่นะคะแม่ให้ซูมให้ดู เอ้ย นี่เราอยู่สะพานพุทธ
แต่มันอาจจะลงไกลหน่อย
นี่ ใช่เรามีเด็กสองคน อันนี้ไม่ได้นั่งได้แล้วมันมีสี่ล้ออันนั้นมันมีสองล้อ นี่เรือมาแล้วทุกคนสวยมากแสงพระอาทิตย์ยามเย็น ว้าวบ๊ายบายแล้วให้ บ๊ายบาย ว้าวสวยมากวิวบรรยากาศดี ว้าว น้ำขุ่นดีมากวิวดีวิวสวยครับนี่มาโห เหมือนอยู่เมืองนอกเลยสวยมากเจนเน่รีวิวดิรีวิวน้องชายให้หน่อยสิ รีวิวน้องชายที่น้องชายเป็นยังไงคะ ถ่ายรีวิวน้องชายน้องชาย
อันนี้คือน้องทับหนูนะคะกับน้าหนาว
อันนี้ยูทูบเบอร์ อันเนี้ย
อ้าวไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายนะหนาวเลยเหรอถ่ายแต่น้องเหรอ
เอ้ยพาน้องชายเล่น bubble นะจ๊ะนี่ เอาวิ่งดิเอาวิ่งดิป้ายิงให้ป้ายิง ให้ป้ายิง ไม่ไปทางนู้นไม่มันค้างป้าต้องปลด เฮ้ย นี่ไงนี่ไง เฮ้ย นี่ครับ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 ว้าว ว้าวนี่สวยมากทุกคนสวยมากสวยมากทำไมเจ๊เนี่ย เป็นยังไงคะบอกความรู้สึก
นั่นคนไปนั่งรอบนสะพาน
เราจะขึ้นไหม คนเขาขึ้นไปรอดูบนสะพานนะเนี่ยมุมนี้เหมือนเมืองนอกเลยเธอสวยมาก สวย อะไรนะคะ
ไว้ประเดี๋ยว
Bike for Dad ใช่ไหมอ๋อขี่จักรยานอ๋อนี่ไงแก๊งจักรยานเอามา เรา แก๊งจักรยาน อ้าวไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนสะพานนะจ๊ะทุกคน นี่เรามีผู้ร่วมชะตากรรม หลายคนมีเด็กสองอาจจะเด็กสอง เราจะไปบนเราไปที่ไหนคะพี่เน่บอกทุกคนสิ เราจะไปบนสะพานพุทธนะคะ
เราเดินตรงไปก่อน
กำลังจะไปเดินสะพานพุทธนะจ๊ะสีเขียวเขียวนี่นะคะ กำลังหาทางขึ้นไปสะพานพุทธ แล้วก็หาทางข้ามฟากไปฝั่งนู้นเพื่อมันมีตลาดอยู่ ก็พาเด็กๆไป เดินเด็กๆจะเดินไหวไหมคะเจเน่มาเดินไหวไหมลูก ไหว ไหวแบบเสียงอิดโรยมากฮะแฟนไหวไหมลูก ไหวเลยเหรอทำไมเก่งจังเลยอ่ะ ทำไมหลานเก่งจังเลยอ่ะตัวกระเปียกเอง
ถ้าทำไม่ไหวใช่ไหมไอ้นั่งรถเข็นหนูไปเลยนี่
เดี๋ยวเจเน่เขาแข็งแรงเขาเดินได้แหละ
หนูวิ่งเอาไปแล้ว
โอเค พุทธ ว้าวใหญ่มาก ล็อกริมสุดมีเรือข้ามฟากเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะนี่นะเรากำลังจะไปเรือข้ามฟากกันนะทุกคน น้องรอลุงไปถามเรือข้ามฟากนะไม่รู้ข้ามได้ปะ ไม่น่าได้นะจะไปฝั่งนู้นนู่น จะไปฝั่งนู้นค่ะมันมีของกินมันมีของเที่ยวนะ ก็เลยให้เด็กๆนั่งรอก่อนใช่ไหมเด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ ไหว สองคนเป็นยังไงคะ เลียมือแล้วค่ะ พี่เน่ลุกขึ้นเอาให้น้าหนาวเอากระดาษเปียกเช็ดมือน้องดิน้องพี่ยี่หน้า เจเน่เอาไปทิ้งถังขยะ เดินไปทิ้งถังขยะแล้วมาเช็ดมือ เปิดเลยยกเลยนะ อยู่ในนี้แหละไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน นี่ไงนี่ไง เดี๋ยว เจเน่ไปทิ้งถังขยะว้าววิวดุสวยบรรยากาศดีนะคะ ที่สะพานพุทธนะคะทุกคน ข้างบนนี่คือสะพานพุทธนะสวยมากเดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะขึ้นไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูก่อน พี่เน่เช็ดดีๆนะ เช็ดดีๆนะลูก เช็ดมือกันก่อนเดี๋ยวขยี้ตา เช็ดทุกนิ้วเลยเช็ดทุกนิ้วเลยเธอ เช็ดทุกนิ้ว ไม่เช็ดทุกนิ้วไม่ได้หรอกเจเน่อะเนาะเช็ดปากด้วยครับอะ รอบปากอะ
เอาไว้นะตุ๊กๆไป
ลุกๆไปไหน ไปยังไง
สบู่ตรงนี้ตุ๊กๆแล้วก็ให้รถมันวนไป
รถมันวนขึ้นสะพานเหรอ บ้าเหรอ เราเดินแค่ตรงนี้ไหมล่ะ
เพราะสุดท้ายนู้นเป็นรถไฟฟ้าแล้วใต้ดิน
เช็ดปากเช็ดปาก เช็ดมุมปากดิเช็ดขึ้นหน้าดิ เอายังไงตัดสินใจ นี่เรากำลังจะไปขึ้น สะพานพุทธค่ะ เราข้ามมา หน้าหนาวขึ้น หน้าหนาวพาเด็กๆขึ้น ขึ้นไปลูกขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
ค่อยขึ้นนะลูก
ขึ้นไปเลยเก่งมาก เจเน่จับน้องเจเน่เขาเป็นคนรักน้องมาก นี่ ว้าวเก่งจังเลยสองคนเก่งจังเลย ใครจะเก่งเท่าฮับกับพี่เน่เนี่ย นี่นะคะ สะพานพุทธนะโอ้มือแม่บังสะพานพุทธนะจ๊ะ อยู่บนสะพานแล้วนะคะทุกคน ดูวิวบรรยากาศนะคะ อ้าวคนเยอะมากนะ บนสะพาน เขาจุดพลุข้างบนนี้นะคะ
สะพาน
จุดสะพานนู้นเหรอจุดสะพานนู้น เราไม่ได้ไปตลาดนู้นนะเพราะว่าไปไม่ได้ ไม่มีเรือข้ามฟาก เด็กๆพาดู วิวบรรยากาศตอนเย็นนะจ๊ะทุกคนว้าว ที่นี่เขาพาน้องเขามาเที่ยว ว้าวนี่เขาอยู่ตรงนี้ฟ้านี่
อะไร
พลุ
นี่เหรอ
พลุจ้ะคนเยอะมากทุกคน คนเยอะมาก เขาตั้งไฟแสงสีเสียงไว้ตรงนี้หมดเลย ว้าว โหบรรยากาศคนเยอะมากเลยใครที่อยากมาก็มางานมีถึงวันไหนนะป๊าป๊า
สิ้นเดือนเลย
ถึงสิ้นเดือนเลยโอ้จริงป่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงสิ้นเดือนมีเรือด้วยทุกคนดู เรือว้าว ชีวิตทุลักทุเลกันไป นี่นะคะ เราขึ้นมาบนสะพานพุทธขึ้นมาทำไมฮะขึ้นมาดูวิวมีไฟนะมีไฟ แล้วก็มีเรือมานะทุกคนสวยมากอันนี้เดี๋ยวเขาจะจัดไฟตรงนี้ มันเสียงดังมากเลยนะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าแวะพักนั่งเล่นที่ท่าเรือนะจ๊ะ นี่ พาเด็กๆไปนั่งเล่นที่ท่าเรือกันก่อนมีมุมถ่ายรูปด้วยว้าวสวยนะ มีมุมถ่ายรูปนะ ยืนถ่ายรูปไหมยืนถ่ายรูปไหมลูก มีมุมถ่ายรูปนะ
วิ่งกันนั่งตรงไหน
เอาให้เด็กๆเขาเล่นกันก่อน อ๋อแต่มีน้ำนะระวังลื่นนะลูกนะ
ขึ้นมานะ
มาตรงนี้มาดูตรงนี้ว้าวน้าหนาวพามาดู ว้าวสวยมากทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปยืนกันให้ป๊าป๊า
ป้าถ่ายให้
ให้ป๊าถ่ายให้จะได้ไปเป็นหน้าปก
มุมนั้นอ่ะ
เอาครอบครัวก่อนไหมครอบครัวไหมหนู
ไม่เป็นไรเอาลงกันหมดนี่แหละได้อยู่ ดึงน้องเบาๆ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตั้งไปถ่ายครอบครัวขอบคุณค่ะ
ตั้งอย่างนี้ได้
ทุกคนเดินเข้าไปทุกคนเดินเข้าไปค่ะพี่เนทเดินพี่เนทเดิน เอ๊ะไอเอ๊ะเร็วเดี๋ยวแม่ไปคอเอาเอ๊ะเร็วเอ๊ะ ไอ้ค่ะซ้าย ขวาพี่เนทเปลี่ยน
เดี๋ยวนะนี่มันถ่ายหรือยังถ่าย
เปลี่ยนโอ
อ๋อค่อยไป
เปลี่ยนไปคอเอาไปเป็นวิดีโอโอเคไหม
โอเคอยู่
โอเคไหม
อัดอยู่
ฮัทเปลี่ยนฮัทเปลี่ยนสวยสวยพี่เนทสวยฮัทเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฮัทงงฮัทงงอะไรงงอะไรงงทำไมงง เอาไป โดนทำไมอ่ะ เอาไปเล่น มานั่งท่าเรือสะพานพุทธนะจ๊ะโอเควัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นสองสามพนอเราอยู่ท่าเรือนะจ๊ะทุกคน ตรงนี้นะจ๊ะเรารอไปไหนนะลูกเรารอไปไหนนะเรารอกินข้าวตอนเย็นใช่ไหม เออ หน้าอู้ตู้มากลูกฉัน ตรงนู้นก็ข้างบนมีที่นั่งให้ดู เออ อะไรนะ เราซื้อไอติมแม่กินด้วยมีขนมปังปะ อ่ะหามพาเอาอะไรลูก
ป่วยครับจะได้ถือเอง
เมื่อกี้อัน
เอากล้วยสอง ปะหนาวเอาอะไร
หนูกินกับครับนั่นแหละ
อ่ะเอากล้วยสองให้เด็ก
ใส่อะไรนะ
ไม่ใส่อะไรใส่แต่ไอติม
ไม่มีเลยอะไรบอก
มันมีรสอะไรคะคุณลุงมันมีรสอะไร
อย่างเดียว
กะทิอย่างเดียวกินไปเถอะลูก
โอ้โอ้โอ้ไม่จับไม่จับ
นี่ เราซื้อไอติมกันแบบนี้เลยเราซื้อไอติมกันแบบนี้เราอยู่ข้างในลุงอยู่ข้างนอก
เอาอยากดูอยากดู
เราอยากดู เจเน่เขาสูงแล้วเจเน่เขาดูได้ฮับอยากดูฮับเขาตัวเล็กอยู่เจเน่ตัวสูงใช่ไหม โอ้ยอะไรโอ้ยใจดีให้น้องก่อน รักน้องแหละใช่ไหม
ลงมากินเดี๋ยวตก
อุ้ยไหนดูหน้าพี่สาวใจดีที่สุดในโลกหน่อย ที่หน้าเจ๊สาว
ไว้อันหนึ่ง
กล้วยอันหนึ่ง มีขนมปังไหมพี่ขนมปังด้วยอันหนึ่งหิวข้าวเนี่ยเลยกินลงท้องก่อน
อิ่มก่อน
มีอิ่มล็อกอันเดียว ไหนถ่ายคนนี้สิเอาอร่อยไหม
ขอช้อนอัน
บอกป้าหน่อย
เลยได้ไหมคะ
โอ้โหเลีย
มันชอบแบบตัก
อ๋อ อร่อย อันไหนของเจนี่ อ่ะรสชาติรีวิวรสชาติ
ขนมปังอยู่ไหน ใส่อะไรไหมขนมปัง
ไม่ต้อง
ไม่ใส่ครับใส่กินเลย
พอเรือสวยมากค่ะ ว้าวนี่เรือสวยมากตรงนี้นะ ดูนะมันมีของเล่นอะไรบ้างอะอันหนาวก็พาชมอันนั้นหนาวพาชมสิมี bubble ด้วยนะ มี bubble ด้วยนะ
มีแล้วนะที่บ้าน
มีแล้วเนี่ยก็มีแล้วครับมียาง bubble อ่ะ
มีแล้วครับ
มีแล้ว คิดว่าอยู่เมืองนอกนะ คิดว่าอยู่เมืองจีนอ่ะ คิดว่าอยู่ฮ่องกงอ่ะสวยมากนะเออมุมนี้ถ้าพัฒนาไปที่ท่องเที่ยวก็จะดีมากนะ เออสวยมาก ประดับไฟประดับอะไรว่าไป เออแต่เรานั่งโซนนี้ไม่ใช่เราเข้าได้แล้วเหรอป้า นี่ bubble ให้น้องเล่นด้วยอ่ะยิง bubble อ่ะมา
ดูร้านเธอดูร้าน
ยิง bubble อ่ะเจ๊ยิง bubble ให้น้อง
ที่จริงมันมีสายสะพายให้ด้วยนะแล้วลืม
เออ เหรอ ว้าว
ดูร้าน
สวยมากอ่ะเจนี่พา
สวยไหมสวยไหม
เออว้าวตื่นเต้นเลยล่ะค่ะนะเจนี่มา ไอ้อะไรอยู่บนหัวป้าจัง ยิงเลย ยิง
นี่ไงเรือที่น้ำชอบอ่ะฮะ
ครับ หามายืนบนกล่องไหมแม่จับยืนบนกล่อง ว้าว ว้าว
ลงกระโดดกระเดก
ว้าว ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วครับ ว้าวคนเต็มสะพานแล้วนะทุกคนคนขึ้นไปเต็มสะพานแล้วนะไม่ให้ดู นี่คนขึ้นเต็มสะพานแล้วรอดูทุกคืนนี้นะคะนี่ แล้วเราก็มารอดูตรงนี้เหมือนกัน
แสบสาม
โอ้โห ยิง bubble เลยลูกยิง bubble เร็วให้เด็กๆเล่นด้วยกัน ว้าว ว้าวเอาเร็ว ว้าวดูน้องผ่านมาใครผ่านมาก็จะโดนลูกโป่ง เร็วใครผ่านมาก็จะโดนลูกโป่ง ใครผ่านมาก็จะโดนลูกโป่งเจเน่ เจเน่ยิงให้น้องเล่นฮาไปจับกับเจเน่เร็วฮาจับเจเน่เร็วอุ้ย เฮ้ย ฮาจับกับเจเน่เร็ว ว้าว ว้าวสวยฮาจับกับเจเน่เร็วลูกเร็วชนกัน เอ้ยหลานชายฉัน สนุกเหรอลูกสนุกเหรอนะอุ้ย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  อุ้ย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 เจเน่ อุ้ยเรือ ว้าวทุกคนเรือ ลำใหญ่มาก เด็กๆมาเยอะนะคะเรือ โอ้ยพระอาทิตย์กำลังตกดินนะจ๊ะทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินแต่รถข้างบนก็ติดเหมือนกันนะนี่เรือกำลังล่องลอดใต้สะพาน พระปกเกล้าจ้ะฉีดเลยลูกให้น้อง เด็กๆพี่เน่ใจดีพี่เน่เขาใจดีพี่เน่เขาใจดี พี่เน่ใจดี นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยแบ่งกัน นิดนิดหน่อยหน่อย นี่ วิวสวยไหมล่ะสวยมาก เจเน่เขาใจดีนะเจเน่อะเขาเป็นคนใจดีมีน้ำใจเนาะใช่ไหมเขาเห็นเด็กๆเขาก็อยากให้น้องๆเล่นด้วยกันไง ใช่ไหม ว้าว นี่ โอ้โห สวยมากตอนนี้เราอยู่ที่พูคิทเช่นแล้วนะคะเดินมาแล้วเดี๋ยวพาไปดู ว้าวเรือสวย ว้าวบรรยากาศที่ร้านนะ นี่ บรรยากาศที่ร้านนะสวยมาก ทุกคน แล้วตรงนี้ก็เป็นเรือนะจ๊ะเรือ ว้าวคนยังไม่มานะคะคนส่วนใหญ่จองตอน 6:30 นะจ๊ะได้กินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ได้ดูพลุยาวๆเลยเอากุ้งมาแล้วจ้าอันนี้คืออะไรคะป๊า
ทาโกะมันคือหมึกกับวาซาบิ
ทาโกะ แล้วก็
แซลมอนดอง
แซลมอนดองหอยจ้อปูจ้ามาก่อนเลยนะจ๊ะแล้วน้องฮับกินอะไรน้องฮับอ่ะน้องฮับกินอะไร
หอยจ้อ
โอ้ยหอยจ้อเจเน่เจเน่มา เจเน่มาอันนี้อะไรคะอุ้ยกุ้งแช่น้ำปลา ต้องให้หน้าหนาวแล้ว
โต๊ะจะ
พอ หน้าหนาวกินแล้วเป็นยังไงได้ไหมเอาไหมหอยจ้อ กินดู
ไปกิน
เป็นไง อร่อยฮะเป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงบ้างโอ้โอ้โอ้ปากให้ป้าดูโอ้โหอร่อยอร่อยโอ้โหป้าสั่งให้เลย เดี๋ยวรอถุงมือก่อนเดี๋ยวป้าช่วยแกะกุ้งแกะกุ้งแล้วค่ะมืออาชีพแกะกุ้งแล้ว มือหนึ่งมือหนึ่ง มือหนึ่งแกะกุ้งไวมากโอ้โหป้า อันมาครบแล้วจ้า ว้าวรสชาติเป็นยังไงคะรีวิวหน่อยว้าวครับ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  ยกให้ถูกนิ้วอ๋อเยี่ยมเยี่ยมแล้วหนาวบอกว่าไงป๊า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 ว่าไงบ้างเยี่ยมเลยเหรอโอ้โหทุกคนดูเราสั่งกุ้งมา
30 ตัวแล้ว
โอ้โห โอ้โหดูเจเน่เจเน่เป็นไงคะ
สั่งมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยได้
โอ้ มี
กินเบียร์เพลินๆนะ
โอ้โหนี่นะเรานั่งกินยาวๆนะคะ3 ทุ่มจ้า ว้าวแม่สั่งน้ำส้มให้ลูกด้วย
เย้กินน้ำต้ม
นี่ orange juice ฝรั่งน้อยเธอ orange juice
ขอแชร์ได้ไหมลูกขอให้น้อง
ได้ ได้มีแก้ว orange juice ใช่ไหมคะ orange อะไรนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มเขากำลังทำอยู่เดี๋ยวเขาทำมาให้โอ้โหไข่เจียว เล่นไปแล้วใหญ่มากน่ากินมากโอเค อะไร ฉันรักเธอรู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เอาเรือสวยมากทุกคนเรือสวยมาก แม่ให้แล้วเหรอ เอ้าแม่ไม่ขอเพลงคนเต็มร้านเลยจ้า ว้าว ว้าว
เขาแล้ว
อะไรนะ
เอาไปให้พี่เขาแล้ว
เหรอเก่งจังเลย อ่ะฉันมาแล้ว โอ้โหโอ้ เอาไปได้กันนะเอาเร็วไปได้เห็นน้องดูโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะฮะมาแล้วฮะมาแล้ว อ่ะฮะมาแล้ว เอา อ่ะทำมือใหญ่ทำมือใหญ่เดี๋ยวแน่มาดิแล้ว เอา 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 จัก อันนี้จักทำ เออเออ เออจักทำเร็ว เออ เออ หลานชายมาแล้วหลานชายมาแล้ว ว้าว เออเจ๊เน่ทำเร็ว เฮ้ย ครับทำครับทำ
กินน้องเอา
โอ้โห
ซัมเมอร์
เพื่อฮับเลยเพื่อฮับเลย
สาวกปลาฉลามนิดนึงนะครับ
โอ้โห ถูกใจวัยรุ่นฟันน้ำนม นี้ตอนนี้เวลากี่โมงป๊าป๊ากี่โมงคะ
20:40 ไม่เกิน
40 นาทีนะคะ ไม่เกิน40 นาทีคนเยอะมากเลยทุกคน
Firework
นี่ทุกคนทุกคน คนเยอะมากนะคะ รอดูพลุคนเยอะมากเลย ว้าว เดี๋ยวเรารอดูพลุกันนะคะอ้าวบรรยากาศ ว้าวดูคนเยอะมากเลยคนอ่ะเจ๊ได้บอกน้องอดทน
ตอนแรกเขาจะไม่ให้จุดพลุแล้ว แล้วเขาไปคุยกันแต่ไปคุยกันมา
ว้าวหาอดทน
ตอนแรกที่จองโดนไม่โดนโดนพันหลับ
เมื่อกี้เขาดับไฟทำไมจำเมื่อกี้เขาดับไฟหรือเปล่า
อ๋อเปล่าไฟตก
เอา เมื่อกี้เขาดับไฟมาเจ๊เขาทำอะไรคะ
ไฟดับ
เฮ้ยไฟดับ
ของจริงแล้ว
ไฟดับแล้ว
ไฟดับแล้ว
ว้าวบรรยากาศไม่กรีดไม่กรีดลูกไหนถ่ายสัมภาษณ์หน่อยป๊าป๊า
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลยมาทำอะไรคะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตมาดูพลุ
อ๋อแม่มันอยากมาดูโดรน
แม่มันอยากดูโดรนเราพูดกลายเป็นพลุแทน
<laughs> ครับครับครับมาคุยกับป้าหน่อย
ปิดหูรอแล้วเพราะว่าบอกเขาว่ามันจะเสียงดัง
มันจะเสียงดังเหรอโอ้ฮามต้องปิดหูเลยเหรอลูกมันจะสวยมากเลยนะลูกนะบอกป๊าป๊าด้วยนะ เอาหูฟังไปอุดหูไหมครับ ไปหมดเลยเน่จังมืดไหมอุ้ยมืดเลยป๊าป๊า
เจ็บตัว
ฮะ เสียงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอุ้ย
ว้าวสวยมากจัง
มาแล้ว
ว้าว สวยมาก
ล็อตแรกมาแล้ว
ว้าว ว้าว คนตรงไหนไม่ตกใจกันแน่เหรอ
ตกใจน่าดู
คนมาตุพานไม่ตกใจหรอป้า
ฟ้ายังตกใจเลย
ป้าตกใจใช่ไหม
เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนจะถ่ายไว้น้องฟ้าก่อน
โอเค ว้าว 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 ว้าวสวยมากสวยมาก สวยมาก ว้าว โอ้โหทุกคนสวยมากค่ะสวยมากว้าว โอ้โห โอ้ตรงสะพานพุทธสุดยอดแล้ว ว้าว ว้าว โอ้ โห ว้าวทุกคนอลังมากโอ้โห โอ้โห ว้าว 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 โอ้โห ครับครับเป็นยังไงบ้าง กลัวเหรอ กลัวไหม ไม่กลัว
สวยไหม
ว้าว สวยไหมลูก สวยเลยเอาเจเน่เป็นยังไง เจเน่ต้องถามเจเน่ก่อน เจเน่ชอบไหม
เจะได้กรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยเหรอ ได้ยินเสียงไอ้ไอ้ไอ้ ตลอด เอาป๊าป๊ารู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นสวยดี
สวยมาก หมดแค่นี้แล้วนะ
บอกแค่นี้แล้ว
อ๋อ มาอีก มาไหมลูก
<laughs> ชอบมากเลยครับ
ชอบมาก ปิดหูไม่ฟังเสียงเลยเหรอ เออ ใช่ไหม อาหารอร่อยไม่เป็นไรพี่ไหนครับชอบไหม
นู่นเขาลากไปนู่นแล้วฝรั่งลากไปนั่งดู
งงมาก
ใช่ใช่ฝรั่งลากเอาของเน่ไป
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว เดี๋ยวเราเช็คบิลก็กลับแล้วฮาบง่วง ฮาบง่วงเดี๋ยวให้ลุงไปเช็คบิลเลยไหม
ตื่นเต้นไม่รู้ได้ดูด้วยตาตัวเอง
ของหนูเหรอ
ไม่สนอะไรเลย
แล้วพี่เน่ทำไงพี่เน่พี่เน่ทำไง
อยู่
พี่เน่ทำไง เอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องลง YouTube ช่องเน่ก่อน โอเคไหมออกมาจะเอาลงช่องลูก
ไม่ถึง10 นาที
ไม่ถึง10 นาที
10 นาที
นั่งร้องแต่หัววันใช่ไหมหน้าหนาว
บอกไงมันปุ๊บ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 เดี๋ยวจบ
โอเค
อาป้าไม่
เป็นยังไงรู้สึกยังไงอ่ะง่วงหรือยัง
สนุกไหม
ง่วงแล้วแหละขยี้ตา
สุดแล้ว
อ่ะ
เก่งมากลูกได้ดูพูดแล้วถือว่ามาไม่เสียเที่ยว
อะไร อะไรโดนตา
ไอ้หมอ
ไอ้โมโดสิขยี้ทำไมเรา อ่ะ
ก็จะให้มันโดน
ฝากคลิปหน่อย ฝากคลิปหน่อย
แม่แต่เป็นมันโดน
อ่ะบอกเลยฝากคลิปหน่อย
แม่แต่เป็นมันโดน
โอเคมาขอโทษ
เอ้ยเราฝากทางน้ำตาดิเลยอ่ะเร็ว
สวยไหมเมื่อกี้สวยไหมพูดสวยไหม
เอาฝากคลิปก่อน
เราต้องใช้บินก่อน
เดี๋ยวเช็คบิลก่อน
ใช่อ่ะมาเร็วฝากเดี๋ยวเราเช็คบิลแล้วกลับแล้วอ่ะฝากคลิปหน่อย เนี่ยขี้ตาเธอมือเธอมีแต่ขี้ตาขี้มืออุ้ยเรือสวย ว้าวเรือสวยมาก
อย่าบอกนะว่าตอนแรกจะจองลำนี้
อุ้ย
ใครจะตกก็ทำเขา
เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องหมาหมาด้วยนะคะ
น้องหมามาป๊าป๊าเขาบอกให้ฝากช่องน้องหมามาเราเปลี่ยนเป็นช่องน้องหมามาแล้วกันนะ อ่ะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะจ๊ะทุกคน
หน่อยหลุดไปแล้ว
ค่ะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
เก่งมาก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน่ๆด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ